ตอนที่ 261 รูปแบบชีวิตขั้นสูงสุด ในโลกอันกว้างใหญ่ที่ซ่อนเร้นของภูเขาสายฟ้าบนทุ่งหญ้าอันไร้ขอบเขตบรรพบุรุษสายฟ้านั่งอยู่และมองไปที่กระดูกนิ้วสีทองอย่างสบายใจ บรรพบุรุษของสายฟ้าสัมผัสได้ว่าเหล่ากษัตริย์กำลังจะเสด็จมา เกิดอะไรขึ้นทันทีที่บรรพบุรุษแห่งสายฟ้าติดตามร่องรอยของเวลาและอวกาศและในไม่ช้าเขาก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอาณาจักรเทียนจู เจ้ากาแล็กซีอะไรนั่น บรรพบุรุษสายฟ้าโกรธจัด ข้าได้ให้เกียรติเขาและลงโทษไปโม่และหลานตั๋วไปแล้วนี่ แต่เขาก็ยังไม่พอใจ แถมยังลงมือเองด้วยซ้ำ บรรพบุรุษสายฟ้าโกรธจัด นอกโลกต้นกำเนิดมีอันตรายอยู่ทุกหนทุกแห่งและมีคนแข็งแกร่งมากมายนับไม่ถ้วน เขาซึ่งเป็นบรรพบุรุษสายฟ้าต้องระมัดระวังและรอบคอบ ไม่เช่นนั้นเขาอาจก่อปัญหาใหญ่หลวงได้ แต่ในทวีปต้นกำเนิดบรรพบุรุษสายฟ้ากลับผ่อนคลายมาก ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเจ้าไม่อาจคิดทำร้ายเขาได้แม้แต่ปลายเส้นผม นอกโลกต้นกำเนิดข้าต้องอดทน ไม่มีใครในทวีปต้นกำเนิดสามารถทำให้ข้าหมดความอดทนได้ บรรพบุรุษแห่งสายฟ้าโกรธจัดในขณะนี้ เส้นทางการฝึกฝนของเขานั้นรุนแรงและหยิ่งยโส ยิ่งเจ้าหดหู่ใจมากเท่าไรนอกโลกต้นกำเนิด เจ้าก็ยิ่งอดทนได้มากขึ้นเท่านั้น ในทวีปต้นกำเนิดเขายิ่งไม่ยอมรับการฝ่าฝืนใดๆกษัตริย์ภายใต้การบังคับบัญชาของพวกเขากล้าที่จะโต้แย้งหรือ พวกเขาทั้งหมดต้องถูกทำให้กลายเป็นเถ้าถ่าน หลัวเฟิงส่งข้อความและขอให้เขาจัดการมัน แม้ว่าเขาจะรู้ว่าวิธีการของราชากาแล็กซี่นั้นแปลกและคาดเดาไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ต้องการทำตามความปรารถนาของราชากาแล็กซี่อย่างสมบูรณ์ สิ่งที่เขาต้องการทำในทวีปต้นกำเนิดคือความสุขของตัวเอง บางทีบรรพบุรุษหยานเฟิงเท่านั้นที่จะทำให้เขาสงบลงได้บ้าง รุ่นน้องที่ไม่เคยออกไปนอกโลกต้นกำเนิดยังกล้าที่จะอวดดีต่อหน้าข้า ข้าอยากรู้นัก ว่าได้ความมั่นใจนั่นมาจากไหน บรรพบุรุษสายฟ้าพุ่งออกจากพื้นที่ที่ซ่อนอยู่ทันที บูม พลังสายฟ้าอันรุนแรงไม่มีที่สิ้นสุดได้ปกคลุมเมืองหลวงของอาณาจักรกาแล็กซี่ เสียงดังกึกก้อง งูสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนเลื้อยไปมา และแพร่กระจายไปในทุกทิศทาง และพลังของพวกมันก็แผ่คลุมไปทั่วบริเวณรอบเมืองหลวงกาแล็กซี่ หยินเหอเจ้าออกมาซะ เสียงคำรามดังกึกก้องไปทั่วทั้งสวรรค์ทั้งเก้าทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในดินแดนทั้งหมดสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว บรรพบุรุษสายฟ้างั้นเหรอ นั่นบรรพบุรุษสายฟ้านี่ เดิมที เหล่าราชาแห่งภูเขาสายฟ้าจะรายงานต่อบรรพบุรุษ แต่ในขณะนี้มีการเคลื่อนไหวในพื้นที่เมืองหลวงของอาณาจักรกาแล็กซี่ ราชาเทพองค์ใดก็ตามในทวีปต้นกำเนิดทั้งหมด สามารถสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวที่น่าสะพรึงกลัวนี้ บรรพบุรุษได้ลงมือปฏิบัติในที่สุด หลอดหลานตัวเองก็เฝ้ารอคอยเช่นกัน เราต้องกำจัดความเย่อหยิ่งของหลอดแห่งกาแล็กซี่ เจ้าแห่งอาณาจักรกาแล็กซี่นี่มีอำนาจมากเกินไป กินสิ่งมีชีวิตบางส่วนเพื่อตัวเจ้าเอง และสิ่งที่เจ้ากินไม่ได้มาจากอาณาจักรเทพกาแล็กซี่ แม้แต่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตหลายร้อยล้านตัวจากอาณาจักรสายฟ้าโบราณ ทำไมผู้อำนวยการของอาณาจักรกาแล็กซี่ถึงได้ใจดีนัก ดินแดนที่กำเนิดจากมุมอันห่างไกลของทวีป ดินแดนขั้วโลก ตะวันออก บรรพบุรุษแห่งสายฟ้าโกรธมาก ขนาดนั้นเลยเหรอ หญิงสาวในชุดสีเขียวที่มีรูปร่างสง่างาม ร่างกายของเธอหนาและมั่นคงราวกับโลก เธอคือผู้ที่เข้าถึงระดับสูงสุดด้วย เต่าแห่งต้นกำเนิดแห่งชีวิต และเข้าสู่ดินแดนของจักรพรรดิเทพ บรรพบุรุษของดินแดนที่สูงสุด เนื่องจากผ่านมาหลายยุคสมัย และไม่มีความเชื่อมโยงทางสายเลือด บรรพบุรุษของภูมิภาคขั้วโลกตะวันออกจึงปกป้องสิ่งมีชีวิตพื้นเมืองเหล่านี้จากทวีปต้นกำเนิดได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น หยานเฟิงทำตัวรอบคอบ ในขณะที่สายฟ้านั้นรุนแรงและเจ้าเล่ห์ผู้ก่อตั้งภูมิภาคตะวันออกมองดูเขาจากระยะไกล เจ้าแห่งกาแล็กซี่สังหารตี้หยวน และบรรพบุรุษของหยานเฟิงก็ทนได้ แต่เจ้าแห่งกาแล็กซี่สังหารเจ้าปีศาจขาว เล่ยติ้งทนไม่ได้อีกต่อไป ข้าเกรงว่าความขัดแย้งนี้จะแก้ไขได้ยากแล้วล่ะ ผู้ก่อตั้งภูมิภาคตะวันออกสุดเฝ้า ติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้จากระยะไกล ตี้ชิงยังเฝ้าดูเหตุการณ์นี้จากระยะไกลอีกด้วย หยินเหอเกลียดความชั่วร้ายมาก ถึงขนาดที่ไม่ยอมให้กับบรรพบุรุษสายฟ้าเลย หรือไง ตี้ชิงส่ายหัวเบาๆ บรรพบุรุษสายฟ้าก็รุนแรงเหมือนกัน ดังนั้นการที่ทั้งสองคนปะทะกันจะเป็นเรื่องดี หากเจ้าต้องทนทุกข์ยากในทวีปต้นกำเนิด เจ้าจะระมัดระวังตัวมากขึ้นเมื่ออยู่นอกทวีปต้นกำเนิด ตี้ชิงคิด เขารู้สึกว่าหยินเหอกำลังทำตัวแข็งกระด้าง หากเขายังคงทำตัวเช่นนี้ต่อไป เขาจะต้องประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ภายนอกโลกต้นกำเนิดแน่ แทนที่จะต้องสูญเสียครั้งใหญ่ในอนาคต ดีกว่าที่จะสูญเสียเพียงเล็กน้อยในทวีปต้นกำเนิด ความขัดแย้งภายในทวีปต้นกำเนิดจะไม่ทำให้เกิดการสูญเสียหรือปัญหาใหญ่ใดๆ บรรพบุรุษสายฟ้าคือจักรพรรดิเทพที่สมบูรณ์แบบ และสายเลือดหุนหยวนของเขาถูกขุดขึ้นมาจนถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง อาณาจักรของเขานั้นสูงกว่าของท่านหยินเหอมาก ตี้ชิงคิด แม้ว่าท่านหยินเหอจะแลกกับสมบัติลับอันทรงพลัง เขาก็ยังไม่สามารถเทียบได้กับบรรพบุรุษสายฟ้า คราวที่แล้วเขาได้ต่อสู้กับหยินเหอ และเขารู้ดีว่าหากพิจารณาจากอาณาจักรเพียงอย่างเดียว เจ้าเมืองหยินเหอก็ด้อยกว่าจักรพรรดิชิงตู่ของเขา และเขายังเก่งกว่าด้วยเจดีย์9ชั้น ในขณะนี้บนทวีปต้นกำเนิดไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษของภูมิภาคตะวันออกสุด จักรพรรดิชิงบรรพบุรุษหยานเฟิง หรือราชาเทพธรรมดา พวกเขาทั้งหมดต่างก็ให้ความสนใจกับการเผชิญหน้าระดับสูงสุดนี้ในทวีปต้นกำเนิด นั่นคือบรรพบุรุษสายฟ้า ในเมืองหูหยาง บรรพบุรุษดั้งเดิมมองไปทางอาณาจักรกาแล็กซี่จากระยะไกลและรู้สึกกังวลมาก หลัวเฟิงกำลังต่อสู้กับบรรพบุรุษสายฟ้าอยู่เหรอ หลัวเฟิง แขกแห่งภูเขาจ้องมองด้วยความกังวล ด้วยความช่วยเหลือของกระจกสมบัติลับ บรรพบุรุษสายฟ้า ซึ่งเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศนั้น เป็นผู้ที่ไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆ ไม่ว่าเขาจะมั่นใจในหลัวเฟิงมากแค่ไหน เขาก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นว่าตัวหลัวเฟิงจะสู้ไหว เมืองหลวงกาแล็กซี่ภายในพระราชวัง หลังจากที่หลัวเฟิงสังหารจอมปีศาจขาวแล้ว เขาก็คาดเดาว่าบรรพบุรุษสายฟ้าอาจจะลงมือต่อ ดังนั้นเขาจึงรออย่างอดทนในเมืองหลวง บรรพบุรุษสายฟ้าผู้นี้เป็นสมาชิกสายเลือดหุนหยวนที่ฝึกฝนสายฟ้า เขามีอารมณ์ร้าย หลัวเฟิง เงยหน้าขึ้นและมองดูสายฟ้าที่น่ากลัวที่ไม่มีที่สิ้นสุดเหนือเมืองหลวง สายฟ้าแต่ละลูกนั้นเพียงพอที่จะกดขี่จักรพรรดิได้ เจ้าแห่งกาแล็กซี่จงโผล่หัวออกมา ฟ้าร้องคำรามเสียงดังและเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว บรรพบุรุษสายฟ้าเผ่าพันธุ์ของเจ้ากลืนกินสิ่งมีชีวิตไปแล้วเป็นพันล้านตัว แต่เจ้ายังกล้าที่จะมาหาข้าอีกหรืองั้นหรือ เสียงเย็นชาดังขึ้น ข้าเห็นลวงตาขนาดยักษ์ปรากฏขึ้น หัวลวงตานี้มีลักษณะเหมือนหัวของสัตว์ร้าย มันอ้าปากที่เต็มไปด้วยเลือด แต่กลับกลืนเสียงฟ้าร้องที่ไม่มีวันสิ้นสุดเข้าไปได้หมดในคำเดียว บรรพบุรุษทั้งสามของดินแดนตะวันออก ตี้ชิงและหยานเฟิงต่างตกตะลึงเมื่อเห็นภาพนี้ อาณาจักรสายฟ้าที่ไร้ขอบเขตแห่งนี้ถูกบรรพบุรุษแห่งสายฟ้าเป็นผู้พาไป แต่พลังของสนามสายฟ้านั้นเพิ่มขึ้นจนถึงพลังขีดจำกัดสูงสุดของทวีปต้นกำเนิด สนามสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ถูกกลืนหายไปจนหมดสิ้น ในขณะนี้หลัวเฟิงบินสูงขึ้นไปในท้องฟ้า เขาสวมเกล็ดสีเงินและหน้ากากทองคำ มีรัศมีแห่งความน่ากลัวที่ไม่มีที่สิ้นสุดแผ่กระจายออกไป รัศมีแห่งความน่ากลัวที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้แผ่กระจายไปทั่วบริเวณแบบไม่มีที่สิ้นสุด และมีสิ่งมีชีวิตลวงตาขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ เป็นรูปแบบชีวิตที่ทรงพลังมาก บรรพบุรุษหยานเฟิงมองดูและพยักหน้า เพียงแค่การปลดปล่อยลมหายใจก็สัมผัสได้ถึงขีดจำกัดสูงสุดของพลังของทวีปต้นกำเนิดแล้ว ไม่ต้องพูดถึงความลึกลับของอาณาจักรอื่นๆ เพียงแค่ร่างกายอย่างน้อยก็ในช่วงเริ่มต้นของจักรพรรดิเทพ เกณฑ์ของพลังแห่งทวีปต้นกำเนิดคือเกณฑ์ของอาณาจักรจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ แค่ปล่อยลมหายใจออกก็สามารถสัมผัสได้ถึงขีดสุดนี้ ลองจินตนาการดูว่าร่างกายจะแข็งแกร่งขนาดไหน ท่านหยินเหอไม่ได้ออกไปนอกโลกต้นกำเนิดเลย แต่ฝึกฝนในทวีปต้นกำเนิดเท่านั้น เพื่อฝึกฝนร่างกายของเขาให้ถึงระดับนี้เหรอ ตี้ชิงค่อนข้างประหลาดใจ ผู้ฝึกฝนมีความแข็งแกร่งเบื้องต้นของจักรพรรดิเทพ ซึ่งเป็นความแข็งแกร่งที่ครอบคลุมในทุกๆด้าน ผู้ฝึกฝนบางคนอาจปะทุพลังอันน่าสะพรึงกลัวได้อย่างยิ่ง แต่ร่างกายของพวกเขายังคงอยู่ในระดับสูงสุดของราชาเทพ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ หยินเหอผู้นี้กล้าต่อสู้กับบรรพบุรุษสายฟ้า ดังนั้นเขาจึงมีผู้สนับสนุนอยู่บ้าง บรรพบุรุษของภูมิภาคตะวันออกมองดู บรรพบุรุษสายฟ้าขมวดคิ้วเล็กน้อย ในขณะนี้ ทุ่งสายฟ้าอันไร้ขอบเขตที่เขาแบกรับ ไว้ถูกกลืนกินไปแล้ว และเขาไม่สนใจสิ่งที่เขาสนใจ คือวิธีการของหลอดแห่งกาแล็กซี่ในการกลืนกินอาณาจักรสายฟ้า ผู้เยาว์ที่มีร่างกายยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของจักรพรรดิเทพเองหรือ บรรพบุรุษสายฟ้าขมวดคิ้ว การฝึกฝนในระดับจักรพรรดิเทพนั้นต้องคลำหาในที่มืด ดังนั้นจึงมีข้อบกพร่องอยู่มากมาย เจ้าอยากจะพัฒนาร่างกายให้แข็งแรงขึ้นไหม ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยาก แต่เมื่อร่างกายแข็งแกร่งเพียงพอ ความสามารถในการเอาตัวรอดก็จะเพิ่มสูงขึ้น ในสภาพแวดล้อมของทวีปต้นกำเนิด สิ่งมีชีวิตในยุคแรกของจักรพรรดิเทพ ไม่สามารถถูกทำลายได้เลย บรรพบุรุษสายฟ้ารู้เรื่องนี้ดี ในโลกภายนอกเขาอาจสามารถทำลายร่างกายนี้ด้วยฝ่ามือเพียงครั้งเดียว รุ่นน้องนี้มีความสามารถจริงๆ โดยไม่ต้องเสี่ยงออกไปนอกโลกต้นกำเนิด พวกเขามุ่งมั่นฝึกฝนและฝึกฝนร่างกายจนถึงขั้นเริ่มต้นของจักรพรรดิเทพ ความคิดของบรรพบุรุษสายฟ้าเปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้หลอดแห่งกาแล็กซี่สามารถแอบมองเข้าไปในพื้นที่ที่ซ่อนอยู่ของภูเขาสายฟ้าได้ ซึ่งหมายความว่าเขามีสมบัติลับอันทรงพลัง การครอบครองสมบัติลับบางครั้งก็ให้โอกาสอันยอดเยี่ยมแก่เจ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะกลายเป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สุด นอกโลกต้นกำเนิดยังมีผู้โชคดีอีกหลายคนที่ได้รับโอกาสอันยอดเยี่ยม ผู้โชคดีเหล่านั้นรู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถตระหนักถึงศักยภาพของสมบัติได้ และอยากจะแลกสมบัติไปมากกว่า อย่างไรก็ตาม เพียงแค่ฝึกฝนภายในทวีปต้นกำเนิด ร่างกายก็จะเข้าถึงขั้นเริ่มต้นของจักรพรรดิเทพได้ จักรพรรดิเทพ เช่นบรรพบุรุษสายฟ้า จักรพรรดิชิงบรรพบุรุษหยานเฟิง และบรรพบุรุษภูมิภาคจี้ตะวันออก ต่างรู้ดีว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไร เมื่อเขาออกไปนอกโลก ต้นกำเนิดและสัมผัสกับข้อมูลจำนวนมหาศาล เขาอาจจะพุ่งทะยานขึ้นไปอย่างรวดเร็ว บรรพบุรุษของสายฟ้าเคยชินกับการอดทนนอกโลกต้นกำเนิด ในขณะนี้ความคิดของเขาเปลี่ยนไป ความอดทนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในใจของเขา ข้าทำได้ หากเจ้าสามารถทนต่อลมที่แผ่เผาได้ เจ้าก็สามารถทนต่อทางช้างเผือกได้เช่นกัน ในทวีปต้นกำเนิดมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถปล่อยให้บรรพบุรุษสายฟ้าทนได้ บรรพบุรุษหยานเฟิง ตอนนี้มีบุคคลเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้ว บรรพบุรุษของสายฟ้าสามารถฝึกฝนมาจนถึงระดับปัจจุบันได้ เขาไม่ใช่คนโง่เมื่อความคิดของเขาเปลี่ยนไป วิธีการจัดการสิ่งต่างๆของเขาก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน เส้นทาง ทางช้างเผือก บรรพบุรุษสายฟ้ายังคงดูโกรธ เจ้าบอกข้าว่าไปโม่และหลานตั๋วเป็นผู้กลืนกินสิ่งมีชีวิต ข้ายังให้เกียรติเจ้าด้วยการลงโทษพวกมัน และขอให้พวกมันไปที่อาณาจักรเทียนจูเพื่อชดใช้ความผิดของพวกมันเอง เจ้าไม่ได้แจ้งให้ข้าทราบในครั้งนี้ว่าจะทำการสังหารพวกมันทั้งคู่ นี่เจ้าไม่คิดจะให้เกียรติข้าหน่อยหรือ หลัวเฟิงรู้สึกตกใจ บรรพบุรุษสายฟ้าที่ไม่สบอารมณ์ตอนนี้กลับเริ่มใช้เหตุผลซึ่งทำให้หลัวเฟิงตกตะลึง ข้าแสดงความสามารถทางกายภาพเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และเขาสุภาพมากขนาดนั้นเลยเหรอ ในด้านความสามารถทางกายภาพข้าตามหลังเขาอยู่ไกลมาก หลัวเฟิงมีสายตาแห่งความตาย ดังนั้นเขาจึงรับรู้ถึงช่องว่างระหว่างทั้งสองฝ่าย หากพิจารณาจากร่างกายอย่างเดียว บรรพบุรุษสายฟ้าถือเป็นบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในทวีปต้นกำเนิด แล้วตัวเจ้าล่ะ ก่อนจะถึงวินาทีแห่งการเกิดและการตาย ข้าได้ตระหนักถึงรูปแบบชีวิตสูงสุดทั้งสี่บนเส้นทางชีวิต หลังจากได้ดวงตาที่สามมาแล้ว ได้สังเกตเห็นเส้นทางอันยิ่งใหญ่ ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น และทรงตระหนักรู้ถึงรูปแบบชีวิตขั้นสูงสุดทั้งสามประการ ครั้งหนึ่งเขาได้รับวัสดุซากศพของสิ่งมีชีวิตสายเลือดหุนหยวนแห่งอาณาจักรสูงสุด สามประเภทวัสดุทั้งสามนี้มีรูปลักษณ์ 6 7 และ 10 ตามลำดับ 7 ประเภทที่หลัวเฟิงตระหนักได้ บังเอิญรวมถึงลักษณะ 6 ประการของสิ่งมีชีวิตที่มีกีบและกรงเล็บหลายอันที่สิ้นเปลืองพลังงานมากที่สุด ด้วยเหตุนี้รูปแบบชีวิตในโลกของเขาจึงวิวัฒนาการมาจากรูปแบบ 24 ระยะกลายมาเป็นรูปร่างของสิ่งมีชีวิตจากสายเลือดแหล่งกำเนิดอันโกลาหลแห่งอาณาจักรขั้นสูงสุดอย่างแท้จริง นั่นก็คือ สิ่งมีชีวิตที่มีกีบและกรงเล็บหลายอัน สิ่งมีชีวิตที่มีกีบและกรงเล็บหลายอันจะครอบครองทั้ง 6 ขั้นตอนพร้อมกันได้แก่ 24 ขั้นตอน ขั้นตอนสรรพสิ่ง ขั้นตอนกำเนิด ขั้นตอนทรงพลัง ขั้นตอนสี่ทิศทาง และขั้นตอนร้อยวิญญาณ จากนั้นทั้ง 6 ขั้นตอนเหล่านี้จะรวมเข้ากับสารจากซากศพ สายพันธุ์ ซึ่งเป็นหน่วยชีวิตพื้นฐานที่สุดของหลัวเฟิง ได้กลายมาเป็นหน่วยชีวิตพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่มีกีบและกรงเล็บหลายอัน ในด้านจิตวิญญาณแล้ว หลัวเฟิงเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีสายเลือดต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลมาก ดังนั้นร่างกายของหลัวเฟิงจึงใหญ่กว่าสิ่งมีชีวิตนั้น ในด้านอาณาจักรหลัวเฟิงแข็งแกร่งกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาต่ำ และสามารถระดมพลังในร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบและสม่ำเสมอมากขึ้น รูปแบบชีวิตของหลัวเฟิงณขณะนี้ถือเป็นรูปแบบชีวิตขั้นสูงสุดจริงๆ และแข็งแกร่งกว่ารูปแบบชีวิตขั้นสูงสุดส่วนใหญ่ และแข็งแกร่งกว่าร่างกายของสิ่งมีชีวิตสายเลือด ต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลขั้นสูงสุด บรรพบุรุษสายฟ้า ความคิดมากมายผุดขึ้นมาในใจของหลัวเฟิง แต่ในขณะนี้เขายังคงพูดว่า ทัศนคติของข้าที่มีต่อคนชั่วเป็นแบบนี้มาตลอด ทุกคนในทวีปต้นกำเนิดต่างก็รู้ดี แต่ปีศาจขาวและหลานตั๋ว ก็ยังคงปล้นสะดมแบบนี้ พวกเขาไม่เกรงกลัวข้าเลยสักนิด พวกเขาทั้งคู่สมควรตาย พวกท่านสองคนอย่าโกรธกันเลย เสียงหัวเราะดังขึ้นและชายร่างใหญ่ก็พูดขึ้นมาต่อ พวกเราทุกคนล้วนเป็นผู้ฝึกฝนจากทวีปต้นกำเนิด และเราจะสนับสนุนซึ่งกันและกัน ก้าวไปข้างหน้าเคียงข้างกันในอนาคต ทำไมต้องมาโกรธเคืองเรื่องเล็กๆน้อยๆกันด้วยล่ะ